สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงมาเสมอกับบ่า ต่อไป เราย้อนไปข้างหน้า แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง เห็นไหมคะยืนตรงมือต้องแนบลำตัวเอาทุกคนนั่งลงค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูจ้อย
สวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะก่อนที่เด็กๆมาโรงเรียนเนี่ย เด็กๆเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
อาบน้ำ
แล้วทำอะไรอีกคะ
แต่งงานเรียน
เวลาเด็กๆอาบน้ำเด็กๆสังเกตไหมคะว่าน้ำมันไหลลักษณะอย่างไรไหลจากข้าว
ฟองด้วยบัว
อ๋อ มันไหลจากฝักบัวมันอยู่ข้างล่างหรือข้างบนล่ะลูก
ข้างบน
เด็กๆคะถ้าเราเปิดน้ำเนี่ยเปิดแรงๆเนี่ยเรารู้สึกยังไงลูกเวลาน้ำเจ็บใช่ไหมเจ็บแต่ถ้าเราเปิดค่อยๆล่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆการไหลของน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูอะไรนะ ค่อยๆเดินไปนะไม่มีการวิ่งนะคะค่อยๆเดินนะคะ ไปลุกขึ้นไปค่ะ เดินไปลุกเดินไปใครอยากนั่งกลุ่มไหนใครอยากนั่งกลุ่มไหน เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะลูก
มี ขวดมีน้ำ
มีน้ำมีเหยือกน้ำมีอะไรอีก
มีขวด
กลุ่มนี้มีไหมคะมีไหมคะลูก
มี
กลุ่มนี้ก็มีขวดแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มี เข็ม
มีเข็มหมุดมีอะไรอีกคะ
นี่สอ
มีกรรไกร อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ก็สเต็ป
สกอตเทปนะคะแล้วก็อะไรนะอันนี้อะไรนะ
กล้วย
กรวยเอาไว้สำหรับทำไมคะ
เอาไว้ใส่น้ำ
เอาไว้กรอกน้ำไม่ให้น้ำหกนั่นเองนะคะทีนี้มีขวดมีเหมือนกันไหมคะสองกลุ่มมีอุปกรณ์เหมือนกันไหม มีเหมือนกันคุณครูก็มีขวดดูสิคะคุณครูจะใช้ ปากกาวงไว้แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆเนี่ยใช้เข็มหมุดมาเจาะนะคะเราจะเจาะรูนะคะวงไว้แล้วก็ใช้เข็มหมุดเจาะรูนะคะเดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มนะคะทำของตัวเองนะคะคุณครูก็จะวงจุดไว้ให้เด็กๆว่าเราจะเจาะจุดตรงไหนบ้างนะคะคุณครูก็จะใช้ปากกาวงไว้ให้เด็กๆนี้เราก็จะวงไว้นะคะแล้ว ให้เด็กๆเจาะรูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มา ตัวแทนกลุ่มน้องมิรานเอาเข็มหมุดเจาะ เข็มหมุดเจาะ เจาะลงไป ปั๊บ เจาะลงไปแล้วเราก็จะได้รูมาลักษณะ
นี่
เจาะนะคะเจาะแล้วก็ได้รูมานะคะเจาะวงไว้
จิ้มจิ้มไปจิ้มจิ้ม
เรา ทุกคนได้รูแล้วใช่ไหมของกันได้รูยังคะ
เสร็จแล้วเจาะแล้วมา
เราก็จะมี 3 ระดับนะคะ
ให้เพื่อนน้องปีมน้องปีม
มีรูบน
น้องปีมเจาะตรงนี้เจาะ
รูตรงกลาง
เจาะเจาะ
แล้วก็รูข้างล่างนะคะทีนี้
เจาะเสร็จแล้ว
เราก็จะใช้สกอตเทป
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ใส่ไว้ลูกใส่ไว้คุณครูจะเอาสกอตเทปแปะ
ใช้สกอตเทปปิดก่อนดีไหม นะเดี๋ยวคุณครูจะตัดสกอตเทปให้เด็กๆนะ ต้องทำไมคะไปฝึกก่อน ว่าเราจะใช้ยังไงไม่ให้เราได้รับอุบัติเหตุนะคะ เราจะตัดมา1ชิ้น หนูถือไว้นะคะ
หนู ได้นะ
แล้วหนูก็จะแปะลง เมื่อกี้มาช่วยตรงนี้กันก็ได้
แต่หนูได้นะ
ปิดรูที่1 ปิดรูที่ 2ปิดใหู้ฟังไม่
เดี๋ยวไปตามหน
ปิดให้มิดนะอย่างนั้นเลยลูกเก่งมากค่ะเราก็จะปิดไว้อีกอันนึง
ไก่
แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมต้องระวังนะลูกเอามือไปใกล้ๆได้ไหมคะ
ปิด
ไม่ได้เพราะว่าเด็กยังเล็กอยู่เราต้องไปฝึกใช้มาก่อนแล้วเราค่อยมาตัดเอง
อย่าไปตามหนูนะ
ตรงนี้ก็ทำแบบฝึกหัดนะ
มันตัดเมื่อเช้าไปแล้วมันเลยเหนียว
เรา เอาโน้ตปิด
เดี๋ยวเรา
ปิดให้สนิทนะคะ
นี่ให้เราไปติดแปะ
โอเค เอาละ เมื่อกี้ป๊อกอยู่
แปะ
โอเคนะเดี๋ยวไม่ได้จับมือนะ
ตรงนี้ อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะลูก ใจเย็นๆค่ะ
ให้เพื่อนแปะมั่งให้น้องพิมพ์แปะมั่งน้องพิมพ์แปะมั่ง
ใจเย็นๆนะน้องฟังนะ ฟังได้ดีๆค่ะ ทีมเราจะกรอกน้ำก่อนหรือเปล่า
เป็นคัตเตอร์
เราได้แล้วดูไว้เรามีกี่รูคะลูกมีกี่รูมีกี่ตำแหน่ง1 2 3นะคะมีบนกลางแล้วก็ล่างสุดนะคะ
อันนี้ให้น้องปีน้องปีน้องปีแปะ
กรอกน้ำก่อนไหม
นี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ปิดแน่นๆลง
ทีนี้เรา เอาขวดไปตั้งในกระมังก่อนลูก เสร็จแล้ว
ขวด
ให้ออกัสอยู่ฝั่งโน้นออกัสเทน้ำลูก
ฝาปิด
เทน้ำลงเร็ว
กล้วยมา
ยกขึ้นมาลูกยกขึ้นมาค่ะเอาหนูช่วยจับนะคะ เอาคุณต้อยช่วยค่ะมันหนักลูก
จับไว้ พิมจับฝาขวด
เทลง จับขวดไว้นะคะลูกไม่ต้องมองค่ะลูกมันสูงไป
ลุกจับขวดไว้จับ พิมเท
เทไว้เทไว้เทไว้
พิมเท
เทอีกเทอีก
พูดไหนอ่ะ จับเอง
เราจะกรอกน้ำให้เต็มขวดเลยนะลูก
โอ้โห หมด
อีก
มันโต เมื่อกี้มันออกเลยเนี่ย
พอก่อนพอก่อนลูกมันร้อนร้อนค่ะเอาพอ
นี่ อ่ะ
พอแล้วไอ้ไหล
โอเค
ปิงปิง
ไหลเยอะ
โอ้ยปิดไม่สนิทนะลูก
มันออกแล้วครับ
ไม่เป็นไร
มันออกแล้วครับ มันออก
เต็มยังลูกเต็มยังคะ
ไม่บอกเลยลองสั่งดูเนี่ย ครูกิฟตัว
นะคะเด็กๆเมื่อเรากรอกน้ำเต็มขวดแล้ว เอ๊ะ เด็กๆคิดว่า3ตำแหน่งเนี่ย รูไหน จะไหล แรงที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แค่คิดในใจแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดก่อนการทดลองว่า ใครคิดว่าอันล่างอันบนเมื่อกี้เรา กรอกน้ำใส่ขวดเสร็จแล้วเด็กๆคุณครูก็มีคำถามให้เด็กๆทำก็คือเขาบอกว่า ให้วงกลมตัวเลขที่คิดว่า จะเกิดก่อนการทดลองนะคะหมายเลขระหว่างหมายเลข1เลข2และเลข3นะคะว่าหมายเลขไหนน่าจะไหลแรงที่สุด ดูนะคะข้างบนเป็นเลข1เลข2แล้วก็เลข3เด็กๆคิดว่า
เลขสาม
หมายเลขอะไรจะไหลแรงที่สุด
เลขสามเลขสาม
ทำไปเลยค่ะทำตัวเองคิดว่าอันไหนจะไหลแรงระหว่างเลข1เลข2และเลข3ลูกวงกลมไปเลย
วงกลมเลยลูก วงกลมเลยค่ะวงเลยเราจะเอาเลขอะไร
วงกลมนะคะเลขหนึ่ง
เอาวงเลยค่ะ วงเลย
เลขอะไรก็ได้ลูกวงไปเลยหนูคิดว่าน้ำอันไหนจะไหลแรงที่สุด
จ้าวงเลยค่ะลูกเอาวงเลย
เลข
วงกลมเลยค่ะ
มันเล่า
กำลังวง
เลย
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย เลขหนึ่ง
เก็บคุณครูเก็บนะคะ
เอาเหมือนกันเลยอะเลขหนึ่งเหมือน
นะคะ วงอันเดียวค่ะลูกค่ะ
เอานี้ เอ้ยเลขสามเหมือนกันเลยอะเลขสามเหมือนกัน
อ๋อไหลทุกลูก
คุณครูไม่ได้ถามว่าไหลไม่ไหลไหลทุกรูหรือเปล่าลูกคุณครูถามว่าอันไหนเด็กๆนะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทดลองเพราะเมื่อกี้เราทำไปแล้วว่าบางคนอาจจะ
เลยอะ เอาเลขสามเหมือนกันเลย
รูที่1ที่2ที่3แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะคะอันนั้นคือทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ใครน่ารักนะเดี๋ยวครูจะให้มาดูใครเนาะ มาคะมา
หนู นะคะก่อน
เปเปอร์ โปรแกรม มาคะจับ ก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนนะ แล้วให้เด็กๆสังเกตว่า ระดับน้ำรูที่1ที่2และที่3อันไหนที่ไหลแรงที่สุดนะคะ ให้สังเกตดูก่อนนะว่าอันไหนที่ไหลแรงนะ1 2 3ดึง ดูซิดูสายน้ำซิว่าอันไหนที่ไหลแรงที่สุดนะ ดูไว้นะคะดูไว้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 ดูซิดูซิสังเกตดูซิสังเกตดูซิ
พี่น้อง
เอาหนูเปิดขวดแล้ว
อันเดียวอ่ะ
ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
มันมีอันเดียวอ่ะ
ปล่อยค่ะลูก ไม่ต้องไปลองเดี๋ยวเราจะมาทดลองเปิด ดูซิว่าน้ำระดับไหนจะไหลแรงที่สุด1 2 3แล้วเปิดพร้อมกันเลยนะคะ3ดึงเลยดึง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 ค่ะดึง ดึง ดึงซันดึงค่ะดึงค่ะ
นะ
ปล่อยค่ะปล่อยลูก ดูซิดูซิดูซิอันไหนไหลแรงที่สุด อันไหนไหลแรงที่สุดดูซิ ดูซิดูซิ โอ้ดูซิดูซิ อย่าเพิ่ง เมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมได้ทดลองแล้วว่า น้ำรูที่1ที่2และที่3รูไหนไหลแรงที่สุด
ที่สาม
รูที่3รูไหนหมดก่อน
ข้างบน
ข้างบนรูที่1เพราะอะไรเอ่ย
เพราะมันหนักเพราะมันหมด
เพราะว่าน้ำ
ไหลไหลไหล
มันไหลลงมาหมดแล้วใช่
มันเหลือข้างล่าง
เพราะว่า เรามาช่วยกันสรุปนะคะว่า น้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยรูที่1เนี่ยเพราะว่าน้ำมันน้อยแรงดันมันก็ทำให้น้ำทำไมคะไหลค่อยนะคะแต่ข้างล่างน้ำลึก
นั่น
ทำให้น้ำเนี่ยมีแรงดันมากทำให้น้ำไหลแรงใช่ไหม
มันมีน้ำ
เพราะมันมีน้ำเยอะไงลูกทำให้แรงดันของน้ำน่ะมากกว่านะคะตอนนี้เราทราบแล้วนะคะว่าน้ำรูไหนไหลแรงที่สุดคุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ดูซิว่าหลังการทดลองแล้วเด็กๆจะทำถูกไหมนะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วย
ให้ระบายสี ให้ระบาย
ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพแรงดันของน้ำอันไหนคือแรงดันของน้ำอันไหนเอ่ยมีขวดที่1กับขวดที่ 2ขวดไหนคือแรงดันของน้ำอ้าวระบายสีค่ะระบายสีไหน
ได้หรอ ไม่จ๋า ไม่จ๋า
น้องสารสีไหนคะ
ให้หยิบสีเลย
อันไหนคือแรงดันของน้ำลูกอันไหนคือแรงดันของน้ำขวดที่1ขวดที่ 2 ไหนคะ
อ๋อมีน้ำไหล เมื่อกี้เราเปิดแล้วมันไหลอ่ะระบาย
เอาสีเดียวกันลูกสีเดียวค่ะลูกค่ะ
สี orange
อันไหนคือแรงดันของน้ำคะ
เอาสีเดียวสีเดียวค่ะลูก
ระบายเลยค่ะระบาย
ขวดที่ มี
ระบาย
น้องซาน
น้ำไหล
อย่ามาจับเสื้อดำนะ
ระวังด้วยนะสีเละ
ระบายเลยค่ะ
น้องซาน
ระบายไหนแรงดันของน้ำคะ
ระบายแค่ขวดเดียวขวดเดียวขวดที่มีน้ำไหล
ซานระวังด้วยนะสีเละ น้องซานระวังด้วยนะ
ค่ะ
เด็กๆคะ สัปดาห์ต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีการทดลองอีกนะ
ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูต้อย